ล่าสุดจับพิรุธ นรินทร์พูดมัดตัวเองคดีชมพู่เหยื่อโดนต่อยไปหาหมอถึงรู้ถูกอนาจาร จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ สาม ปี สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมจนไปพบศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร กระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับนายนรินทร์เชื้อคมตา ผู้ต้องหาคดีอนาจารเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งก่อเหตุกับเด็กหญิงขวัญวัย ห้า ขวบ และยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ เมื่อย้อนคำสัมภาษณ์วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานายนรินทร์บอกว่าตนไปที่ภูผาเฮียะ แต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ให้สัมภาษณ์ว่านอนอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหน ตรงกับภรรยาของนายรินทร์ที่ยืนยันว่าสามีนอนอยู่บ้านเช่นกัน ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนทีมข่าวลงพื้นที่มายังบ้านกกตูม ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารพบกับนายลิขิต เชื้อคนแข็ง ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกตูม ให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องของเด็กหญิงขวัญและเด็กชายแมน ตนก็พอทราบข่าวจากญาติของฝ่ายชาย ว่าเขาได้จ่ายเงินค่าเสียหายให้กับฝ่ายหญิง เป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาท โดยเด็กชายแมนถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดเด็กหญิงขวัญเมื่อประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้เด็กหญิงขวัญต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเต่างอยกว่าหนึ่งสัปดาห์ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นตนก็ไม่ได้รับหน้าที่ในการไกล่เกลี่ย แต่เป็นทางผอ.โรงเรียนกกตูมที่ทำหน้าที่เรื่องดังกล่าว และจากการที่ตนพูดคุยกับครอบครัวของเด็กชายแมน ก็ไม่เชื่อว่าเด็กจะเป็นคนก่อเหตุ เพราะแค่ห้าขวบคงไม่มีทางทำให้อวัยวะเพศฝ่ายหญิงฉีกขาด หรือปัสสาวะมีเลือด สำหรับกรณีของนายนรินทร์ที่ถูกจับเมื่อวาน ตนก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่า เพราะไม่เคยเห็นมีข่าวนึกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นเรื่องของเด็กหญิงขวัญและเด็กชายแมน เท่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับมุมมองความคิดตนนั้นก็คิดว่าเด็กวัยห้าขวบอาจจะมีการหยอกล้อหรือทำร้ายร่างกายตามประสาเด็กแต่ถึงขั้นรุนแรงตนคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะมีครูตั้งหลายคนที่อยู่ประจำโรงเรียน และจากการสังเกตเด็กชายแมนก็ไม่เคยมีพฤติกรรมอนาจารหรือล่วงละเมิดเกิดขึ้น ต่อมาทีมข่าวได้เดินทางมายังโรงเรียนกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้พบกับนายชาญวุฒิ แสงฤทธิ ผอ.โรงเรียนกกตูมให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสาม ที่ผ่านมา มีแม่บ้านที่โรงเรียนมาแจ้งตนว่าไม่ค่อยเห็นเด็กหญิงขวัญมาทานข้าวกับเพื่อนที่โรงอาหาร กระทั่งตนได้โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลจึงมาทราบว่าเด็กมีอาการปวดท้องและรักษาตัวที่โรงพยาบาลเต่างอย จังหวัดสกลนครกว่าหนึ่งสัปดาห์ เมื่อออกจากโรงพยาบาล ตนก็ได้สอบถามข้อมูลทราบว่าเด็กมีอาการปัสสาวะเป็นเลือด และแพทย์ได้สรุปผลตรวจร่างกายว่าทางเดินปัสสาวะอักเสบ นายชาญวุฒิเล่าต่อว่าสำหรับกรณีของนายนรินทร์ที่ถูกจับกุมในข้อหาอนาจารเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุคาบเกี่ยวกับ กรณีของเด็กชายแมน คือช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสาม ที่ผ่านมา ตนก็ไม่เคยทราบข่าวว่านายนรินทร์กระทำการล่วงละเมิดเด็กหญิงขวัญมาก่อน ผู้ปกครองของเด็กก็ไม่ได้พูดถึงนายนรินทร์แต่อย่างใด ตนก็มาทราบจากข่าวในเมื่อวานนี้ และตนก็ยังไม่สามารถออกความคิดเห็นในกรณีของนายนรินทร์ได้ เพราะยังไม่รู้ว่าก่อเหตุจริงหรือไม่ และตนยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระนิ้งหน่องพยากรณ์วันพระหน้าโจรสยบ ตำรวจคดีชมพู่คลาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับพระครูปลัดมานัส ญาณ มานัสโส หรือหลวงพ่อนิ้งหน่อง เพื่อสอบถามถึงความคลาดเคลื่อนของคำทำนายในการจับตัวคนร้าย โดยก่อนที่พระครูปลัดมานัสจะให้สัมภาษณ์ได้เก็บใบชมพู่จากต้นที่ปลูกภายในสำนักสงฆ์มาจำนวนหนึ่ง พร้อมสั่นกระดิ่งเพื่อใช้ญาณสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณของน้องชมพู่บอกกับน้องชมพู่ว่า ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ทีมข่าวและครอบครัวของน้องชมพู่ทำงานอย่างสุดความสามารถในการหาตัวคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายไม่ต้องเป็นห่วง และขอให้วิญญาณน้องชมพู่ไปสู่สุคติ จากนั้นพระครูปลัดมานัสญาณ มานัสโสได้บอกถึงสาเหตุในการสั่นกระดิ่งว่าเป็นการช่วยเพ่งสมาธิ ส่วนใบชมพู่ซึ่งเป็นใบไม้ที่มีชื่อเดียวกันกับเด็กนำมาถือไว้เพื่อเป็นตัวแทนของน้องชมพู่ โดยจากที่อาตมาได้ใช้ฌานสื่อสารกับน้องชมพู่ไปแล้วนั้น ขณะนี้น้องชมพู่รับรู้ว่าทุกคนกำลังให้ความช่วยเหลือน้องชมพู่อยู่ ทางนี้จะจับตัวคนร้ายได้ในสี่วัน ตามที่เคยให้สัมภาษณ์กับ ทีมข่าวไป อาตมายอมรับถึงความผิดพลาด ไม่ขอแก้ตัวใดๆ เนื่องจากมีคนที่คอยช่วยเหลือคนร้ายอยู่ ทำให้หลักฐานยังสาวไม่ถึงตัว วันนี้เป็นโอกาสที่ดี เนื่องจากอาตมาจะบอกใบ้ลักษณะคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ให้ทราบ แต่เจ้าหน้าที่และทีมข่าวจะต้องตีความหมายเอง เนื่องจากหากบอกตรงๆอาตมาจะมีภัยมาถึงตัว หนึ่ง อาตมารับรู้ได้ด้วยฌานว่าสุนัขในบ้านของน้องชมพู่ปลาส้มนั้นรู้ตัวคนร้ายดีแต่สุนัขไม่สามารถพูดอะไรได้ ใครที่พาน้องชมพู่ออกไปจากบ้านไปก่อคดี สุนัขตัวนี้จะไม่ชอบหน้าอย่างแน่นอน สอง ลักษณะของคนร้ายในคดีนี้ คือคนที่หลงไหลในกามคุณห้า ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ไม่มีสตรีคนไหนเป็นเพศเดียวกันกับผู้หญิง ไม่มีสตรีเพศไหนที่เป็นผู้หญิงเดียวกัน จะฆ่าตุ๊กตาตัวเล็กผู้หญิงได้ลงคอ ส่วนคำถามที่หลายคนสงสัยว่าน้องชมพู่ถูกข่มขืนหรือไม่ พระครูปลัดมนัส ญาณมานัสโสบอกว่าอาตมาคงตอบตรงๆไม่ได้ แต่การทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตก็เท่ากับข่มขืนแล้ว ตามหลักภาษาธรรม ขณะนี้ถึงเวลาแล้วความลับไม่มีในโลก อาตมาอยากจะให้คนร้ายมอบตัว อย่าคิดสั้นฆ่าตัวตาย การเกิดเป็นมนุษย์นั้นหายาก นอกจากนี้พระครูปลัดมนัส ญาณมานัสโสยังได้บอกไปอีกว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่และจบได้ภายในห้าวัน โดยนับจากจำนวนใบไม้ในมือ ผ่าสมองสองมือปราบใครกันอุ้มชมพู่ รินชัดชายปริศนางานนี้ไม่มีแพ้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ทีมข่าวได้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บังคับบัญชาตำรวจนครบาลหรือรู้จักกันในนามมือปราบหูดำ ให้ช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ชายสามรายที่ทีมข่าวไปเจอตัวในที่เกิดเหตุ และที่เจ้าหน้าที่ มีการออกหมายจับ โดยเริ่มจากชายคนแรกที่สติไม่สมประกอบ ผู้การแต้มวิเคราะห์ว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ตำรวจต้องมาดูปัจจัยหลายอย่างเช่น ต้องมาดูว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเพราะอะไร และมูลเหตุอะไรที่ทำให้น้องต้องมาเสียชีวิต และเป็นไปได้อย่างไรที่น้องชมพู่จะขึ้นไปเสียชีวิตบนนั้น และน้องชมพู่สามารถขึ้นไปถึงตรงนั้นได้อย่างไร ถ้าจะบอกว่าเด็กขึ้นไปเองก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้ตนยังเชื่อว่าบุคคลที่กระทำน้องชมพู่ยังเป็นคนที่ต้องใกล้ชิดน้องชมพู่ ถ้าไม่อย่างนั้นน้องชมพู่คงไม่ยอมไปด้วย เว้นเสียแต่ว่าคนร้ายจะอุ้มเด็กไปด้วยการปิดปาก หรือใส่ถุงใส่กระสอบ ดังนั้นต้องวิเคราะห์ตรงนี้เสียก่อน ส่วนคนสติไม่ดีที่ผู้สื่อข่าววิ่งตาม ตนให้น้ำหนักน้อยมากที่จะเป็นคนร้าย หนึ่ง ความเชื่อมโยงกับน้องชมพู่ สอง ต้องมาวิเคราะห์อีกว่าชายคนนี้มีพฤติกรรมทำร้ายคนอื่นหรือไม่ เนื่องจากคนสติไม่ดีมีหลายประเภทเช่น บางคนก้าวร้าวขี้กลัว บางคนไม่อยากจะยุ่งหรือสุงสิงกับใคร ซึ่งถ้าดูจากคลิปที่ผู้สื่อข่าววิ่งไล่ตามแล้ว เขาพยายามปฏิเสธเพราะอาจจะไม่อยากยุ่งด้วย และถ้าเป็นผู้ต้องสงสัย ตำรวจคงไม่ปล่อยมาแบบนี้ คงนำตัวไปสอบปากคำ และตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว ต่อมาคนที่สองคือนาย ชัชยานันท์ จันทร์ภักดี เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หกสาม ก่อนเจอศพน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหาในคดีมียาเสพติดในครอบครองและจำหน่าย โดยมีของกลางเป็นยาบ้า สี่พัน เม็ด นอกจากนี้นาย ชัชยานันท์ยังซิ่งรถตำรวจหนีก่อนจะมาจอดทิ้งไว้ ห่างจากบ้านน้องชมพู่ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แต่จุดที่ทิ้งรถตำรวจไว้สามารถเดินลัดเลาะผ่านภูเขาเพื่อข้ามไปที่หมู่บ้านของเด็กได้เช่นเดียวกัน ส่วนคนสุดท้ายคือนายนรินทร์เชื้อคมตา ผู้ต้องหาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับในข้อหา กระทำอนาจารหลานตัวเอง ซึ่งคนนี้ตนค่อนข้างจะให้น้ำหนัก ถ้าวิเคราะห์จากพฤติกรรม เพราะเคยมีพฤติกรรมอนาจารเด็กมาก่อน คนประเภทนี้จากประสบการณ์การทำของตน จะมีความชอบที่แตกต่างกันเช่น ผู้ต้องหาบางคนข่มขืนหญิงอายุ เจ็ดสิบ ปีก็จะข่มขืนแต่คนที่อายุมากๆ เช่นเดียวกับบางคนที่ชอบเด็กๆ ก็จะมีความชอบในแบบนั้นตลอด คนพวกนี้มักจะทำทีเข้าหาเด็ก ให้ขนมพูดคุย หยอกล้อแบบไม่ให้คนอื่นรู้ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าไม่มีพิษมีภัยก็เป็นได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามตนไม่สามารถไปบอกได้ว่าใครเข้าข่าย หรือเป็นผู้ต้องหาเพราะต้องใช้หลักฐานในหลายทางและการจะไปปรักปรำใครทั้งๆที่อาจจะเคยผิดพลาดในคดีอื่น แต่คดีนี้อาจจะไม่ได้ทำก็ได้ แต่ส่วนตัวก็ยังคงเชื่อว่าผู้ที่ก่อเหตุกับเด็กอาจจะเป็นคนใกล้ชิด พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลเปิดเผยว่าสำหรับคนที่มีลักษณะเหมือนคนบ้า ก็เป็นไปได้ แต่ให้น้ำหนักน้อย แต่อยากให้ตำรวจไปตรวจ ดี เอ็น เอ และไทม์ไลน์เก็บไว้ ส่วนพ่อค้ายาเสพติดที่อาจจะข้ามภูเขาเข้ามา ประเด็นนี้ตนไม่ให้น้ำหนัก ไม่น่าจะเป็นไปได้ ขอให้น้ำหนักไปที่คนในหมู่บ้านที่ใกล้ชิดเด็กมากที่สุด เพราะตนมองว่าพ่อค้ายาหนีคดีไม่น่าจะมาก่อแบบนี้ซ้ำรอยอีก เพราะจะนำไปสู่การถูกจับกุม นอกจากนี้สารวัตรแรมโบ้ย้ำด้วยว่า ดี เอ็น เอ และกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานที่ดีที่สุด เพราะพยานและพยานแวดล้อมพูดโกหกได้ แต่ ดี เอ็น เอ และกล้องวงจรปิดโกหกไม่ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อสรุปตามคำให้สัมภาษณ์ของผู้การแต้มมองว่าเป็นไปได้ที่คนร้ายจะเป็นนายนรินทร์และเป็นไปได้ยากที่จะเป็นนายชัชยานันท์ส่วนชายปริศนาเป็นไปได้แต่ให้น้ำหนักน้อย ขณะที่สารวัตรแรมโบ้มองว่าเป็นไปได้ที่คนร้ายจะเป็นนายนรินทร์สำหรับนายชัชยานันท์ไม่น่าจะเป็นไปได้ และชายปริศนาเป็นไปได้แต่ให้น้ำหนัก